โยโฮมินาซังโอกิงกิเดสกะสวัสดีครับทุกคนสวัสดีไหมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง The Bucket List ผมนะครับผมกับการ Review Series Movie แล้ววันนี้ก็จะเป็นอนิเมะเช่นเคยทุกคน อิเซไกโอจิซังหรือว่ายอดคุณอาจากต่างโลกนะครับและชื่อภาษาอังกฤษก็คือ Uncle from Another World นั่นเอง นะครับทุกคน บอกเลยว่าแบบ เป็นการ์ตูนกาวทุกคนตอนนี้มีแค่ซีซั่นเดียวเท่านั้นนะทุกคนนะแล้วก็10กว่าตอนเองประมาณนั้นแล้วก็แบบบอกเลยว่าใครที่กำลัง มีเรื่องเครียดในการใช้ชีวิตประจำวันหรืออะไรก็ตามนะครับอนิเมะเรื่องนี้นะครับผมอนิเมะต่างโลกอิเซไกเรื่องนี้เลยนะครับ Uncle from Another World บอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งอนิเมะที่ผมแนะนำให้ทุกคนได้ดูเลยเพื่อ ผ่อนคลายความเครียดในชีวิตประจำวันของทุกคนนะครับแล้วก็เป็นอีกหนึ่งอนิเมะอิเซไกหรืออนิเมะต่างโลกที่ใช้คำว่าอิเซไกหรือใช้คำว่าต่างโลกอ่ะโคตรเยอะเลยทุกคน เยอะแบบเยอะจริงๆผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงใช้เยอะขนาดนั้น แล้วก็รวมไปถึง มีสิ่งดีๆ ข้อคิดปรัชญาเช่นเคยทุกคนโหอนิเมะญี่ปุ่นของทุกเรื่องนี่นะอนิเมะญี่ปุ่นทุกเรื่องเลยผมกล้าพูดได้เลยนะที่ผมดูมานะทุกคนก็คือแบบเฮ้ยเขามีข้อคิดปรัชญาที่ดีมากเลยแทบ ทุกเรื่องเลยทุกคนคือแบบไม่คิดเลยนะว่าการ์ตูนเก่าๆแบบนี้อย่างแบบอิเซไก Uncle from Another World เนี่ยคุณลุงจากยอดคุณลุงจากต่างโลกเนี่ยทุกคน ก็มีข้อคิดที่ดีเวอร์มากๆเลยนะทุกคนอย่างเช่นแบบว่า จริงๆแล้วว่าสำหรับธรรมชาติแล้วอ่ะหรือสำหรับเวทมนต์แล้วมนุษย์ก็เป็นเพียงแค่ สิ่งมีชีวิตอีกหนึ่งสปีชีส์เท่านั้นที่แบบว่ามีค่าทัดเทียมกับชีวิตอื่นๆอันนี้ทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วเนอะประมาณนั้นว่าแบบเราเป็นสิ่งมีชีวิตเราเป็นสัตว์เพศหนึ่งนะทุกคนนะมนุษย์อย่างเราแค่เรา มีเอกลักษณ์หรือว่าสมองที่แบบว่าชาญฉลาดมากกว่าสัตว์อื่นๆนั่นเองประมาณนั้น แล้วก็รวมไปถึงว่าแบบทุกชีวิตเท่าเทียมกันหมดนะแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมด้วยถ้าเกิดคุณใช้เวทมนต์นะทุกคนถ้าเกิดใครฝืนใช้เวทมนต์ไป โดยที่แบบไม่ได้คำนึงถึงอะไรอย่างอื่นก็จะมีผลตอบโต้กลับมาที่ตัวเราอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นอ่ะ เป็นอีกหนึ่งอิเซไกหรือว่าอนิเมะต่างโลกที่ผมแนะนำเลยทุกคนกาวมากคือกาวแบบ กาวแบบบางทีก็กุมขมับเลยจริงๆคุณคนว่าแบบมันกาวจริงๆนะ กาวเวอร์มากเลยแต่ว่าก็เรียกเสียงฮาได้แล้วก็เปิดดูแบบขำๆเล่นๆได้อะไรอย่างงี้นะทุกคนคือแบบกาวมาก เป็นอนิเมะที่โคตรกาวกาวจะไม่รู้จะใช้คำว่าไหนว่ากาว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 แล้วทุกคนประมาณนั้นรวมไปถึงแบบใช้คำว่าอิเซไกหรือคำว่าต่างโลกเยอะมากในเมะเรื่องนี้นี่โอ้แต่ว่าแบบใครที่ได้เยอะนะทุกคนนะ แฟนผมเป็นคนแนะนำต้องขอบคุณแฟนผมอีกเช่นเคย ให้เครดิตเขาหน่อยแต่ กาวจริงๆกาวจนไม่รู้จะใช้คำไหนว่ากาวแล้วทุกคน แล้วก็แบบสุดติ่งกระดิ่งแมวมีปรัชญาในการใช้ชีวิตเยอะกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยนะประมาณนั้นต่อเป็นอิเซไกก็เถอะแล้วก็เอาจริงๆแล้วจะเรียกอิเซไกก็ไม่ได้นะแฟนผมก็บอกให้เรียกว่าการ์ตูนกาวอยู่ดีก็พอแล้วเพราะอะไรเพราะว่า อิเซไกคือเราไปเราตายแล้วไปเกิดต่างโลกใช่ไหมหรือว่าเราแบบไปอยู่ใช้ชีวิตต่างโลกเลยประมาณนั้นทุกคนแต่นี่คือแบบ เหมือนอาการของลุงก็คืออาการโคม่าแล้วจิตของเขาอะไปต่างโลก แล้วก็กลับมาล่ะทุกคน กลับมาใช้ชีวิตที่โลกปัจจุบันก็เลยแบบ เอ๊ะ ผมเลยถามแฟนว่าแล้วมันจะเป็นอิเซไกหรือเป็นต่างโลกได้ไหมในเมื่อก็กลับมาใช้ชีวิตในโลกปัจจุบันนะอะไรอย่างนี้แล้วก็เอาเวทมนต์มาใช้ด้วยอะไรประมาณนั้น แฟนก็เลยบอกว่าเป็นตุนกาก็พออะไรอย่างนี้ผมก็เลยขอเรียกว่าเป็นอิเซไกกาวแล้วกันนะครับทุกคน ประมาณนั้นให้เกียรติอนิเมะเขาหน่อยนะว่าเขาแบบเป็น Uncle from another world เลยทีเดียว ไปอยู่ที่นั่นตั้ง17 ไปนะทุกคนอยู่ต่างโลก17 ปีแล้วกลับมาก็ถือว่าเป็นอิเซไกอีกเรื่องหนึ่งที่ ค่อนข้างมีความ unique เต็มที่เลยทีเดียวแล้วก็อ่ะอันนี้ทุกคน เป็นข่าวเศร้าแล้วนะคือแบบว่าซีซั่น2อาจจะไม่มีแล้วนะทุกคนก็เขาไม่มีการประกาศแล้วแล้วมันก็ผ่านมาเป็นปีแล้วด้วยแล้วเขาก็รู้สึกว่าน่าจะไม่มีการทำต่อแล้ว <laughs> มันช่างเศร้าเหลือเกินทุกคนผมยังอยากดูต่อนะเพราะว่า ตอนจบของซีซั่น1ก็คือทิ้งท้ายไว้ที่แบบว่าเอ้ย ไปต่อได้นะอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบ คือทิ้งท้ายไว้เพื่อไปต่อไปเพื่อให้จบอะทุกคนแต่ว่าแบบอาจจะแบบกระแสไม่ดีอะไรอย่างงี้ทุกคนนะประมาณนั้นเอาล่ะถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่ารบกวนนะครับผมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะแล้วกด follow ไว้นะถ้าเกิดยังไม่อยากพลาดคลิปแบบนี้นะทุกคนนะผมจะหาการ์ตูนเก่าๆหรืออนิเมะเก่าๆหรืออนิเมะดีๆหรือเป็น live action นะถ้าเกิด live action นั้นดีพอทุกคนผมจะเอามารีวิวให้กับทุกคนแล้วก็มาแนะนำให้ทุกคนได้ รับชมกันนะครับ บ๊ายบาย